สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กสิมา ยายเพืองยายปูนนะคะ ทุกคน ยายไปแล้วก็ได้หลายนะคะทุกคน ปูกำลังทยอย ปูนทยอยเพือง ใส่ โคนทุเรียนนะคะลูก โคนทุเรียนใส่เป็นหลุมเป็นหลุมเนาะ อัปเดตให้ลูกหลานดูนะคะยายไปแล้วนะคะนู่น ทั้งเพืองทั้งปูน เดี๋ยวย่าก็สิเข้าไปดู ว่าเฟืองนี่สิใส่ โคนนั้นแล้วก็เอาดินถมอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนตามย่าไปดูกันเลยค่ะ ปูกำลังทยอยนะคะทุกคน เอารถทยอยเข้าไปข้างในแล้วก็ลากเข้าไปข้างในนะคะ แบกใส่โอ้กวงขวงลูกหลาน เนี่ย ยาวยืดไปถึงคุณลูกหลานทุกคนนะคะ อ้อมซิดเลยซิดเรียบร้อย อันนี้เขาจะเป็นกองฟางเราเลยลูกหลานกองฟางนะคะทยอย รถ10 ล้อเอามาลงแล้วนะคะยังชิมาอีกเที่ยวหนึ่ง เอาใส่จนหมดนี่แหละลูกหลาน ขุดเป็นนั่นแหละ ได้หมด เพื่อแล้วแล้วสิใหญ่แป๊บผังแป๊บต่อ อัปเดต ลูกหลานดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปูกำลัง เอาเพื่องใส่รถนะลูกหลาน ใส่รถทยอย เข้าไปข้างในในหลุม ใส่หลุม หลุมละ3 โคน3 โคนแล้วก็ปูนสอบ ใส่แล้วก็กบดินนะคะทุกคน เนี่ย กำลังนะคะ ใส่ขึ้นเร็ว กำลังทยอยฟาง ใส่รถเด้อ หลาน
มันสิเอาหมดนี่มันบ่พอ
นักบอนักบอ <laughs> บ่นักปันใดนะว้าวพะสัน
นับปานใด
จมผู้สาวยังได้เลย
พูดละ20 โล
<laughs> ว่า
แต่50 60 โลก็ยกมาเลย
เลย
เนาะอะไร
เดี๋ยวใกล้สิเต็มแล้วก็เอาไปลง ตามหลุมตามหลุมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวย่าสิพาไปดู ในหลุมกับอัน ตรงว่านปูนกันเลยนะคะ ทุกคนเขียนว่านปูนใส่หลุม ตามย่าไปดูกันเลยค่ะ หลุมนี่ก็ ไม่โคคุดเดี๋ยวลูกหลานวางเป๊บนะคะโต ก็ไปพุ่นแหละนะคะ ทุกคน อันนี้ก็สิเป็น ปุ๋ยนะคะ ทุกคนปุ๋ยแล้วก็ซอบขี้วัวเนาะ ผสมกันใส่ในหลุมนะคะ ทุกคน ใส่ในหลุม นี่แหละค่ะทุกคนพางเราเอาลงมาใส่3โคนนะคะ ทุกคน เอาลงในหลุม เข้ากัน แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ แล้วก็เอาขี้งัวลงนะคะ ผสมใส่กัน ทีนี้แล้วก็ควรแล้วก็เอาดินมากบอีกทีหนึ่งลูกหลานกบแล้วให้อันเพื่องอะไรเน่าอยู่ข้างใน ให้มันเป็นปุ๋ย แล้วก็จะเอาทุเรียนลงนะคะ ขั้นตอนโหหลายวิธีลูกหลาน หลายวิธี สาดปูนพื้นแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็โคน แล้วก็สิเอาฟางใส่ในหลุมที่ลูกหลาน แล้วก็กบ โอ้ยขั้นตอนสมัยใหม่ปลูกทุเรียน ตามไปดูกันเลยลูกหลานพูดละ แล้วก็สิเป็นเป๊บวาง ไว้วางเป๊บวางอะไรเนาะ ยาวยืดพวกลูก กว้างขวางหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ยาวเดี๋ยวก็ตามไปเบิ่งอันที่อัน นั้น พาไปดู อัปเดตให้ลูกหลานดูเนาะ วิธีการทำงานปลูกทุเรียน เยอะมากลูกหลานเยอะมากเลยนะคะ เพื่อจะเสร็จมันก็ไม่ใช่น้อย ไปดูกันค่ะ ยาวเหยียดเลยนะคะ ยายสิพามาหลุมนี้นะคะ หลุมตัวนี้ หากเอาเพื่องมาเกี่ยมไว้ลูกหลานเอาเพื่องลงมาใส่ทอยเพื่องมาลงนะคะ นี่หลุมหนึ่งจะใส่เพื่อง3โคนนะแล้วลูกหลานเพื่อง3โคน นี่ในหลุมเนี่ยสิลำเกี่ยมปลูกทุเรียนใส่เพื่อง3โคน แล้วก็สิมี สอบขี้งัวหนึ่งสอบนะคะแล้วก็ปูนปุย1กระถุง แล้วก็สิมีปูนขาวเรา1กระสอบนะคะ พอใหญ่เพื่องเสร็จแล้วแล้วก็เอา ขี้งัวลงสอบหนึ่งปุยสอบหนึ่งแล้วก็ปูนขาวสอบหนึ่งลูกหลานนี่แหละ ลงในหลุมนี้นะคะในหลุมหนึ่งเข้ากันแล้วก็ปะแล้วแมคโครก็สิมากบ อีกทีหนึ่งกบ ดินลงนะคะให้เพื่องกับปุ๋ยมันทยอยเข้ากัน นี่ลูกหลานก็สิทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนทุกหลุม เอาเพื่องทยอยใส่ทุกหลุม นี่ขาวๆที่ทยอยไว้เมื่อเลยลูกหลานนั่นนะ เม่นมืดนะคะ มาหลุมนี้นะคะทุกคนนี่ แหละเม่นเมิดและผู้ลูกหลาน ที่คอยเห็นขาวๆ ที่วางไว้นะแม่นเป็นหลุมเมื่อทุกคนเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะ นี่แหละ เต็มไปหมด นี่ก็สิโบเซ็ตง่ายดอกลูกหลาน อัปเดตอัพให้ลูกหลานดู รอบๆ ที่ไม่รู้จักไรหก ไปทำไปแล้ว60 ไร่นะคะทุกคน60 ไร่ นี่แหละ แต่มันก็ไกลมากยากไปเดี๋ยวย้อนเข้าไปดูยังไม่เสร็จนะคะทุกคน นี่รอบๆ พูดแหละลูกหลาน เนาะ ตัวนี้ก็ ว่างเพื่องยังพันลงลูกหลาน ยังพันลง แต่เอาเพื่องมาย่อยใหญ่ไว้ยังมันครบ ตัวใดครบก็สิมีเห็น3โคน3โคนแล้วก็ปูน กระสอบหนึ่งขี้งัวกระสอบหนึ่งนั่นแหละ ใส่กันแล้วก็มีปุ๋ย3อย่างลงในหลุม คือย่าบอกอะไรลูกหลานเด็กลูกหลานได้ดูกันเนาะ FC ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ไปซ้ายย่าก็อยากถ่ายให้ลูกหลานเบิ่งเนาะ นิดนิดหน่อยก็จับกล้องขึ้นมาใส่ หลุมนี่ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนผสมแล้วนะคะ นี่แหละวิธีเสร็จแล้วตัวนี้ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะหลุมตัวนี้ที่เหลือยังเพิ่นผสมเนาะกำลังทยอยเพื่องไปใส่ ปูน ขี้งัวเราก็ครบแล้วนะคะเหลือแต่เพื่องไปลงแต่ละหลุมแต่ละหลุม ที่เหลือปูน ก็วางไปแต่ละ หลุมแต่ละหลุมแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ทุกคนขี้งัวก็ลงไปแต่ละหลุมแต่ละหลุมเหมือนกันนะคะ ดูสองหนุ่ม ขึ้นเพื่องต่อลูกหลาน เอาเพื่องไปใหญ่ใส่หลุม ลงหลุม เอาเพื่องลงหลุมค่ะวันนี้ เอาเพื่องลงหลุมนะคะ หลุมอะไรจะได้ถาม คุณย่าเอาเพื่องลงหลุมอะไร <laughs> มาสั่น หลุมทุเรียนลูกหลานหลุมทุเรียนนะคะ นี่แหละค่ะ เพื่อที่เสร็จกันหลายขั้นตอนลูกหลาน หลายขั้นตอน 3-4 ขั้นตอน หน้างานปูกัญญากันไปสิลูกหลานเดินมาเข้ามานะคะ ทำงานทำการกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อสาว FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคน ทุกไลค์ทุกกำลังใจเป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าเสมอมา ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ลูกหลานพี่น้องทุกท่าน ประสบสิ่งดีๆ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงในวันข้างหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบใจหลายๆเด้อ